ดูตูด ดูตูดจิ๋ว พี่เพลิร์นนั่งดีๆพี่เพลิร์นนั่งดีๆแวะเติมน้ำมันค่ะ น่ามีเสียง นั่งรถเล่นกันเฉยชิวๆค่ะ ป้าพานั่งรถเที่ยวโอ๊ยโอ๊ยหาง ไม่ต้องอิงป้าลงไปเติมน้ำมันลูก พี่เพลิร์นเขายังไม่อิงเลยแต่เขาไม่นิ่งเห็นไหมไอจิ๋วคำรามไอจิ๋วคำราม หนูหนูหนูคำรามเด็กปั๊มเขาเล่นด้วย เนี่ย เออเออคุยกับเขาใหญ่ หนูหนู เฮ้ยไม่ต้องปีนไปหลังรถนะไอจิ๋ว ต้องใส่เสื้อให้ทุกคนเพราะผัดขนทั้งสองตัวเลยค่ะ แอร์รถป้าจะปันหมดแล้วเนี่ย ดูดูดู เสร็จแล้วลูกป้าขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวก็มาแล้วลูก จิ๋วไม่ปีนไป น่ะน่ะ ดูนะมันความกากันของมันน่ะ เอาป้าขึ้นมาแล้ว เอาเชิญ อ้าวขึ้นมาแล้วไป โอ้โห ไปเราอยู่ที่คาเฟ่ท่าวุ้งนะคะน้องหมาเข้าได้แต่อยู่บริเวณด้านนอกนะคะมีสายจูงนะ นี่ค่ะแสนสุขค่ะ พอดี
เฮ้ยเห็นไหมเห็นไหม
ไอจิ๋วกลัวไป ไอจิ๋วกลัวที่แบบนี้ไม่กล้าลงไปนั่ง จิ๋วกลัวน้ำเหรอ ฮะ นี่หงส์อะเห็นไหมนี่
จะเห่านะมึง
นี่เห็นป่ะ ห้ามเห่านะ
เออร้องด้วย
เออ เออ
รู้จักป่ะ เขาทักทาย
รู้จักไหมเขาคุยเพื่อนเขาคุยเนี่ย
เขาทักทายเนี่ย
เห็นป่ะรู้จักป่ะ
รู้จักเปล่า
เออ
เออรู้จักเปล่าอ่ะ
อ่ะเริ่มสนใจเริ่มให้ความสนใจ
น้ำนี้ไม่ใช่น้ำบ่อนะกระโดดไม่ได้นะ
เริ่มสนใจ
ที่บ้านมีไหมเนาะตัวแบบนี้ตัวยาวๆคอยาวเหมือนกันเนาะ
เออเนี่ย
หน้าตาดูเขาหยิ่งนะคุณหมู
<laughs> เขาเป็นหงส์ไงคะ
เออดูดิหน้าตาเขามองบนด้วย
เออเขาเป็นหงส์ แบ็กสวอน เออเขาเป็นหงส์เป็นหงส์ พอดีปามาธุระที่ท่าวุ้งค่ะทุกคนก็เลยขนลูกขนเมียมาด้วย
เห็นไหม เห็นไหมร้อนไหม
แล้วก็ทีนี้ทำธุระเสร็จก็หิวข้าวหิวกาแฟด้วยค่ะ
อากาศดีนะ
ก็เหมือนเดิม <laughs> ใช้บริการ Google ค่ะทุกคนก็ search ไปว่าคาเฟ่ Pet Friendly ใกล้ฉันค่ะและพิกัดก็เลยขึ้นอันนี้มาก่อนเลยแม่โอก็ สุ่มกันเข้ามาค่ะทุกคนก็สวยค่ะประทับใจนะคะก็ร่มรื่นเย็นสบายดีค่ะให้น้องหมาเข้าได้นะคะแต่ว่าอยู่ได้แค่บริเวณด้านนอกนะเข้าแอร์ไม่ได้ค่ะชื่อแสนสุขคาเฟ่แอนด์ฟาร์มนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวต้องเอาเด็กๆขึ้นไปเก็บในรถแล้วค่ะ ถึงจะร่มรื่นยังไง ความเย็นมันก็ยังไม่เหมาะสมกับน้องหมาขนเยอะแบบหรรษาพาเพลินนะทุกคนนะ แม่โอก็ลงมาถ่ายรูปแป๊บเดียวแล้วก็เอาลูกขึ้นบ้านค่ะ เป็นไงคะ คาเฟ่สวยไหม ดูสิเนี่ยลูกนอนกันเรียงหน้าสลอนเลย อันนี้ อันนี้คือสภาพหลังจากกลับมาจากเที่ยวคาเฟ่แล้วนะ เราถึงบ้านกันแล้วนะ
เที่ยวกลับมาจากทำงาน
กลับมาจะทำงานไม่ได้ไปเที่ยว เราไปทำงานท่าวุ้งมา เออ เห็นไหม เด็กๆ เพียบพร้อม ดู โอ้โห แล้วพี่เพลิน พี่เพลินโดนน้องแย่งเหรอหน้างออ่ะ พี่เพลินอย่ามาดราม่าให้แฟนคลับเขาเกลียดอีจิ๋วสิ เออ จิ๋วมันน่าสงสารจะตาย เออ ป้าเลยต้องออกตัวไกลๆเลย <laughs> เออ ไปเดี๋ยวนี้กี่โมงแล้วคะ สามโมง บ่ายสามโมง นอนพักผ่อนกายาทั้งพ่อทั้งลูก เดี๋ยวห้า ห้าโมงค่อยกินข้าว เนาะ กินข้าวเนาะ ห้าโมงเนาะ ยัง ยัง <laughs> กินข้าวไม่ได้เลยอีจิ๋วเดี๋ยวนี้ บุก บุกลุกก่อนยังไม่ถึงเวลา อุ้ยไฟฟ้าแม่สถิตหนูอีกแล้ว อ่ะป้าไปนอนไปนอนกับป้าไปนอนกับป้าไปไปไปนอนไปยังไม่ถึงเวลา เห็นไหม นั่งรถแล้วก็กลับมานอนเห็นไหม เนี่ยพี่เพลินไม่ไหวแล้วอะ ลูกแม่โอเนี่ยมันไม่หลับในรถนะคะ นอกจากว่ามันแบบ
เครียดจริง
เพลียจริงๆ คืออาจจะไปค้างที่ต่างจังหวัดวันสองวันแล้วเพลียอย่างที่กรณีไปชะอำไปเกาะช้างไปอะไรอย่างเงี้ย พอขึ้นรถปุ๊บพาเพลินก็กลนคอกๆเลย เออ ขากลับอะไอจิ๋วตอนไปชะอำก็ไอจิ๋วกับพาเพลินพอขึ้นรถก็กลนคอกๆทั้งคู่ แต่ถ้าเกิดแบบไปเช้าเย็นกลับอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีหลับ ไม่มีหลับค่ะ
ๆ
ดูพาเพลินทำหน้า
หวย
<laughs> ดู อ่ะ
หวย
อ่ะนอนไป นอนไป เห็นไหมพี่เพลินหาวแล้วหาวอีก หาวเข้าไปอะจิ๋วอะ จิ๋วไม่หาวเหรอ จิ๋วหาวได้แล้ว เออ จิ๋วก็นอนได้ละ เอ้ย พี่เพลินไปฉี่ ไอจิ๋วลุกก่อน ให้พี่เพลินออกก่อน ไอเพลินตุ๊กตามา เอาตุ๊กตามา แล้วไปฉี่ อ่ะ เอาลูกบอลมา แล้ว เอาลูกบอลมาไปฉี่กัน แล้วไม่งง ไม่งงค่ะ นั่นแหละ ถูกต้อง มา เอามาให้แม่ไปฉี่กัน จิ๋วลุกก่อนลูก พี่เพลินออกไม่ได้มะ พี่เพลินมา เดินมา เดินมา ไอจิ๋วมันขวางทาง อ่ะ ไปรออยู่นี่นะจิ๋วอ่ะ ไป ไปเลยลูกไปเลยไปเลยไปเลยเออมืดตื้อตื้อมืดตื้อตื้อ อ่ะไปดีๆนะไปดีๆนะ ป้าลูกมาแล้ว อ่ะไปฉี่ ไปฉี่ไม่เกี่ยวกับเราลูกไป ไปไปไป ไปฉี่ไป ไปขึ้นบ้าน ไปขึ้นบ้านเร็วๆยังไง ขึ้นบ้าน ไปเถอะ ไปเถอะเร็ว เออป้าเขาจะขายของไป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  เออ ไป ไปเอาน้องอีกลูก มา แม่ตัดหน้าตัดหลังแล้วเชิญเชิญเชิญค่ะ เชิญค่ะไปค่ะเออเก่งค่ะเก่งเก่งเก่ง ไปเลยจิ๋วรออยู่มา จิ๋ว ลูกพี่เพลินมาแล้วไปเอาส่งของให้น้องแล้วก็เข้าไป เข้าไปเออ ไป จิ๋วก็ลุกสิลูกอืมเนี่ยเนี่ยเป็นอะไรเป็นอะไร ขวางทางอ่ะเดี๋ยวเช็ดก้นพี่เพลินก่อน อ่ะพี่เพลินรออยู่นี่ ไปจิ๋ว ค่อยๆลงนะจิ๋วนะ รอแม่ด้วย อ่ะไป นี่ภารกิจของเรานะคะ ก่อนนอน อ่ะไปลูก เอาชามทำไม ไปฉี่ เร็วๆไปฉี่ไปฉี่ น่ะ พูดให้ฉี่เฉยๆไม่ได้มีซ้ายมีขวา เออ ไปเลยต้องให้ส่งไม่งั้นนะจะแวะ แวะต่อสิ่งเร้า ไปเลยเออ
ไป
เห็นไหม
พี่นกก็ทัก
ทักพี่แก้วทุกคืนน่ะก่อนนอนน่ะ เออ จะไป ค้นคลังอีกทุกคน ไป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 จบภารกิจคืนนี้นะคะส่งพี่ๆทุกคนเข้านอนแล้วนะคะ อ่ะไปค่ะ <laughs> เชิญค่ะ อ่ะเสร็จ ไปเลย ฮ่า